ดูดวงคนวันอาทิตย์ตั้งแต่วันที่ 16 ถึงสิ้นเดือน ธันวานี้นะคะ ในปี 2561 ตั้งแต่นะคะที่คุณได้ฟังคลิปนี้คนวันอาทิตย์ฟังให้ดีนะคะ เนื่องจากคุณมีพลังดวงดาวเลขหนึ่งตอนนี้มันเป็นช่วงทดสอบที่คุณกำลังต้องการยอดการเงิน ต้องการที่จะมีเงินเพื่อกลับบ้าน แต่มันเป็นช่วงสภาวะที่มารกำลังมาทดสอบมาในรูปแบบไหนรู้ไหม มาในรูปแบบคนที่เรารู้จัก อยู่ในคลื่นบุญ อยู่ในคลื่นที่มองว่าเขาอะไม่เคยคิดร้าย แต่อาจจะมาคิดไม่ดี อาจจะ คือพูดง่ายๆว่ามันเป็นจุดที่สวรรค์กำลังให้บทเรียน อธิบายง่ายๆก็คือ คุณเคยรู้จักไหม คนที่อยู่ๆพูดดีคิดดีทำดี แล้ววันหนึ่ง เขาจะต้องมาแสดงบทบาท มาเป็นสวมที่มาหรือจะต้องมาดุคุณอะพูดง่ายๆว่าเหมือนเราเจอคนที่พูดเพราะๆวันหนึ่งที่เขามาดุกับเรานะคะ หรือว่าอะไรไม่ดีต่อเรานะคะ เอาง่ายๆว่ามันเป็นบทเรียนนะคะ มันเป็นมารที่มาทดสอบ แต่มันมาในรูปแบบของคนที่อยู่ในคลื่นใกล้ๆตัวเรานี่แหละ เพราะฉะนั้นคนวันอาทิตย์นะคะ ตั้งแต่นะคะครึ่งเดือนของธันวานี้ให้ระมัดระวัง เมื่อเรารู้แล้วว่าคนใกล้ตัวที่เราสนิทชิดเชื้ออยู่ใกล้ๆเนี่ยนะคะ เขาไม่ได้มีเจตนา แต่มันเป็นคลื่นที่ลึกๆแล้วเขาอาจจะมีสภาวะที่อิจฉาริษยานะคะ มันก่อเกิดอยู่ในดวงจิตของเขา เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ให้คุณระมัดระวัง ปิดหู ปิดตา ปิดปากนะคะ อีก 15 วันนะคะ ก่อนสิ้นปีใหม่ เพราะฉะนั้นเพื่อโฟกัสเป้าหมายของตัวเราเอง อย่าไปด่า อย่าไปว่าใคร ในศาสตร์หลวงปู่ดูนะคะ เขาบอกว่า ถ้าใครมาเป็นสายปฏิบัติธรรม แล้วอยากทดลองนะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังเนาะ เขาบอกว่าลองอธิษฐานจิตว่าดูสิว่าถ้าใครคิดไม่ดีต่อเราให้ ปากเบี้ยวตาเหล่อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ครูยุ้ยได้ฟังคลิปซึ่งถ้าเป็นครูยุ้ยนะ ครูยุ้ยไม่กล้าอธิษฐานนะคะ ไม่กล้าว่าใคร แต่แน่นอนว่าคนที่คิดไม่ดีต่อตัวเรา เขาจะได้รับผลกรรมนั้นอยู่แล้วนะคะ หลวงตาท่านบอกนะคะว่าคนที่คิดไม่ดีมันจะได้กลับคืนสิ่งนั้นกลับไป เพราะฉะนั้นไม่ต้องรอ ครูยุ้ยก็เลยไม่ ได้มาคิดร้ายกับใครว่าถ้าใครคิดไม่ดีต่อตัวเรา เราเฉยๆนิ่งๆ เดี๋ยวจะแพ้ภัยไปเองนะคะ ใช้คำว่าแพ้ภัย เพราะคนทุกคนก็มีบุญรักษาเช่นเดียวกัน คนทุกคนไม่สามารถมาวัดเปรียบเทียบได้ว่าฉันทำบุญมากกว่าเธอ ฉันไปเข้าวัดทุกวัน ฉันรักษาศีล ฉันถือศีล8นะคะ ไม่มีใครนะคะ บุญบารมีเหนือมากกว่าใคร แต่มันมีที่ว่าใคร ไว้วางใจและรักษาสภาวะอารมณ์แล้วรู้ว่าเหตุการณ์นี้เข้ามาแล้วฉันจะแก้ไขสถานการณ์ได้ยังไงนั่นคือจำนวนที่น้อยมากๆที่คุณจะรู้สึกแก้ไขสถานการณ์